อาจจะได้
ขับคนมาแล้วแฟดเข้าแล้วโอ้โหแต่ตาบอกเลยว่าได้เลยไฮเซอร์ลีครับโอ้ลุยแฟดมาเลยครับแล้วเก็บ
เท่านั้น ยังเหลือหนึ่งหนึ่งเวลาอีกพอมีอยู่ แก้เลยแล้วกันว่าไงไม่ยิงแล้วเฮ้ยแล้วดูพี่ซูพี่ซูมาแบกพานแล้วแต่ว่ายังได้อยู่โอ้โห ทวงคืนให้ได้ครับใช่แล้วไกลๆครับที่เป็นฝ่ายยิงกดไปแล้วนะเป็นเพื่อนนะฮะ
แล้ววักเจอโอ้โหแล้วไกลครับ
อู้แล้วโดนปาดครับเป็นสตีฟครับเงี้ยช็อตเกมวอลบัคได้ถ่ายมาต่อมาอย่างนี้สตีฟครับ triple kill เลยป่ะเนี่ย
ไปแล้วครับ
ใช่เล่นยากครับ มาคนเดียวแบบนี้ยิงด้านหลัง
เอ้าหันหลังมาแต่ว่าโอ้โหคอสมาแต่ไม่ตายครับ
Bomb located by attackers.
เหลือสิบวิตรงนี้เจอนะอ้าวแล้วเป็น
Ten seconds to go.
ยังไงครับหนึ่งหนึ่งครับคิริสกุตรงนี้มาแล้วจะคลัชเลยหรือเปล่าครับแล้วยังไม่เห็นตรงนี้มาแล้วจะวอลมาแล้วที่โอ้โหคิริสกุคลัชได้ครับสามหนึ่งครับคนเดียวคิริสกุครับ
เก็บบอลไฟเป็นการดักยิงได้ดีด้วยนะ
เอาแล้วโอ้โหมัน
ทามมิ่งเจอเดี๋ยวแล้วอ้าวแล้วโล่งแบบนี้เรียบร้อยครับยูซีโดนเก็บบอล
เอาแล้ว โอ้โห
ไหลมา double kill ครับ double headshot ของปิ้วปิ้วครับแล้วต่อมาเป็น triple kill
triple kill
เอาละครับอาศัยจังหวะที่ดีครับ